แต่สมัยของคุณทักษิณที่ขยับค่าแรงพรวดพราดเป็น300นี่สุดท้ายมันก็ดันจนได้แต่ว่าก็เกิดโกลาหลกันครั้งใหญ่แล้วเขาก็เลยมองว่าถ้ายุคนั้นทำได้ยุคคุณเศรษฐา ก็จะพรวดเป็น600เดี๋ยวก็จะทำได้หรือเปล่า
<laughs> เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่ อันนี้คือคำถามของประชาชนของผู้ใช้แรงงานว่าเมื่อไหร่แล้ว ผู้ประกอบการ เขาก็จะถามกลับมาว่าถ้าเมื่อไหร่600เมื่อนั้นปิดโรงงาน เพราะเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้เอื้อที่จะทำให้สามารถเพิ่มแรงงานได้ขนาดนั้นเพราะผลิตสินค้ามาแล้วมันส่งออกไม่ได้อะ
คือหมายความว่าสมัยรัฐบาลทักษิณกับสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม
มันไม่ได้เหมือนกันพลวัตของโลกมันคนละแบบเลยคนละสมัยคุณทักษิณน่ะมันไม่มีสงครามนะคุณ มันไม่มีการรบพุ่งกันในตะวันออกกลางไม่มีรบพุ่งในยุโรปไม่มีปัญหาเรื่อง นิติสงครามในที่ต่างๆแต่วันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอีตอนที่คุณมาเป็นรัฐบาลหรือคุณประกาศนโยบายเนี่ย ไอเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นมาก่อนแล้วทำไมคุณไม่เตรียมการ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้วไม่ใช่มาเพิ่งเกิดตอนที่คุณมาเป็นรัฐบาล ทำไมคุณไม่คิดเผื่อไว้ นี่คือปัญหานี่คือสังคมต้องตั้งข้อสงสัยว่าคุณกล้าที่จะบอกว่า400 บาท600 บาทเนี่ยภายใน 4-5 วันคุณทำได้จริงเหรอ?